ฮาวชี้สาลิกาดงต้องการควารัตสเคเลียแข้งเทพนาโปลี เอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเผยว่าทีมของเขาต้องการควิชาควารัตสเคเลียแข้งเทพแห่งทีมนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยฮาวเชื่อว่านักเตะรายนี้จะเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบของเดอะแม็กพายจากรายงานของเบนจาคอบสื่อของ ซี บี เอส Sport สำหรับควารัตสเคเลียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีใช้แววรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่องในฟุตบอลอิตาลีโดยเขาตกเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรทั้งปารีสแซงต์แชร์แมง เรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยฝีเท้าของควารัตสเคเลียเหมาะสมในการเล่นปีกซ้ายในระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของเอ็ดดี้ ฮาว แต่ทั้งนี้ทางต้นสังกัดนาโปลีต้องการค่าตัวด้วยจำนวนเงินที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับการย้ายออกของควารัตสเคเลียซึ่งความจริงแล้วนาโปลีไม่ต้องการเสียทั้งควารัตสเคเลียและวิกเตอร์โอซิมเฮนดังนั้นดีลของนิวคาสเซิลก็อาจจะยุ่งยากมากขึ้นและฮาวคงต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการคว้าแข้งดาวรุ่งรายนี้